ท,ทำใจย,ยากเลือกแต่มันก็ต้องเลือกนะครับผมเองก็คงจะต้องคือชีวิตผมมีแต่ดนตรีตั้งแต่ออกจากบ้านจากสุพรรณมามาเรียนฟิลิปปินส์แล้วก็จะไปได้ตาของควายจากฟิลิปปินส์นมานะครับตอนไปแรกๆนั้นมีสองปี2 5้9เป็น,นปีที่เฟรติเอร์กีลา่า ออกเพลงอนามาผมบอกกับตัวเองเลยผมอยากเป็นนักแต่งเพลงวันนี้สิ่งที่ถ้าอยู่วงคาราบาวแล้วสิ่งที่มผมคงจะทำต่อก็คือเป็นคนแต่งเพลงนะครับผมชอบแต่งเพลงเล้วเป็นสิ่งเดียวที่ผมทำได้ผมเล่นดนตรีก็ามาเราเีเก่งร้องเพลงก็มาเดียนร้อ แต่สิ่งที่ผมเขียนออกมาจากความรู้สึกได้ฝากผลงานไว้ให้กับวงพระราบาลนั้นผมคิดว่ามันคงอยู่ต่อไปเป็นร้อยร้อยปีพวกเราอาจจะไม่อยู่แล้วบทเพลงของพวกเรายังจะอยู่ต่อไปผมงงนะครับว่าผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่จะไหมแต่มันก็ต้องอยู่นะครับเป็นสัจธรรมก็ไม่เป็นไร อาจจะมี45ปีก็ได้ไม่ได้เลิกเราไม่ได้เ,เล,ยยลิกเรายังมีชีวิตเรายังมีลมหายใจแต่ยังไม่ตายจากไปซะก่อนรอกันนะ45ปีแค่อีก3ปีเท่านั้นเอง